น้องปลานะคะ ให้มาชมน้องปลานะคะใน ค่ะ เพราะว่าเราจะล้างตู้ปลานะคะ ก็เลยมีคราบสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เขารอกินข้าวนะคะ น้องปลาเนี่ยนะคะ นี่เลยจ้ะ นี่ปลาตัวเล็กนะคะ ตัวใหญ่อยู่บ่ออีกบ่อหนึ่งนะคะ พามาดูน้องปลานะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้อยู่เป็นตู้ใหญ่นะคะ ค่ะ เขาจะกินอาหาร ไม่รู้ว่า อันนี้เราจะล้างตู้นะคะ มืดหน่อยนะคะ ว่าฝนมันตก ฝนมันตกนะคะ มืดนะคะ มาชมกันเพลินๆนะคะ ตอนนี้มืดอยู่เลยนะคะ ฝนตกเมื่อคืนทั้งคืน ค่ะ มาเลยจ้านะคะ บ้านนี้ก็มีน้องปลา น้องสัตว์ น้อง กบ น้องหอย มีหมดเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ จะไม่ชัดหน่อยนะคะ มันมืด นะคะ ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เข้าไปนอน เขาจะนอนอยู่ใต้นั้นนะคะ นะโผล่มาแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ นะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ เขาอายกล้องเขาหลบไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ นี่นะคะ อยู่ใต้มุมนั้นแหละค่ะ ที่เห็นแวบๆนะจ๊ะ นะคะ ค่ะ